สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำงานนอกสถานที่นะครับ ผมมาทำงานให้ จะเรียกว่าเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูบ้านก่อนนะครับ นี่ประตูก็มีแต่ตู้เย็นนะครับ ก่อนจะทำงานก็นั่งกินกาแฟแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวพาไปดูบ้านครับ คอนโดนี่ก็ตั้งอยู่ในเขตที่คนรวยอยู่กันนะครับ แล้วก็ตึกนี้ก็มีแต่เศรษฐีอยู่ครับ แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องที่แพงที่สุดนะครับในตึกเพราะว่ามีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะครับ มีโต๊ะปิงปอง แล้วก็มีจุดนั่งพักผ่อนนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวครับนะครับ ก็มีแค่ห้องนี้นะครับที่มีระเบียงสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้นะครับ ก็แพงที่สุดในตึกนะครับ ก็คิดดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นครัวที่ผมจะทำงานวันนี้นะครับ ครัวก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรครับ มีแต่จ้างคนมาทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นถังขยะครับ ขนาดถังขยะยังดูหรูหราเลยนะครับ งานวันนี้ก็เป็นงานแบบ one man show ครับ ก็คือรับจบคนเดียวครับ ผมรับแขกประมาณ 10 คนครับวันนี้นะครับ เครื่องครัวก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้ทำอะไรครับผมเนี่ยซอสก็ต้องทำเองหมดนะครับ คือเริ่มจากศูนย์เลยนะครับผมคือทำเองทุกอย่างเคี่ยวซอสนะครับทำซอสตีน้ำส้มหุงข้าวนะครับ มีของทอดนะครับ หุงข้าวก็ไม่มีหม้อหุงข้าวนะครับ ก็หุงแก๊สนะครับ ครัวก็เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้ทำอาหารนะครับ ก็มีแต่จ้างคนมาทำให้กินนะครับ ถ้วยชามนี้ก็ซื้อมาแบบน่าจะเยอะกว่าร้านอาหารนี้นะครับ มีทุกอย่างนะครับให้ผมเลือกนะครับ เจ้าของบ้านใจดีครับ บอกว่าทำตัวตามสบายนะครับ ผมก็เปิดไวน์มากินก่อนนะครับฟินแล้วก็ทำงานไปจิบไวน์ไปครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับผม ก็มีผัดไทยมีซูชินะครับ มีของทอดนะครับ เสร็จแล้วผมก็นั่งกินกับเขาเหมือนกันนะครับ เจ้าของบ้านเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเป็นพ่อค้าเพชรครับผมเขาก็ติดต่อผมมาหลายครั้งแล้วครับ ผมก็ไม่มีเวลานะครับ วันนี้ก็เลยมีเวลามาทำให้เขากินนะครับผมเขาก็ชอบมากนะครับ happy ทุกคนนะครับ ก็จบไปสำหรับวันหยุดผมนะครับ ไม่ได้หยุดก็มาทำงานพิเศษนะครับผมโอกาสหน้าจะไปไหน เดี๋ยวติดตามครับผม